สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์กันแล้ว คืนนี้อยู่กับฝนนันทการนะคะ คุณผู้ชมค่ะ การจากไปของแม่ผ่องศรีก็สร้างความเศร้าโศกให้กับวงการเพลงเป็นอย่างมากทีเดียว คนรักแม่ผ่องรวมถึงลูกศิษย์ลูกหาก็ไปร่วมไว้อาลัยในคืนสวดพระอภิธรรมเป็นคืนที่ 4 ค่ะ
พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพคืนที่ 4 ราชินีลูกทุ่งคนแรกของไทย แม่ผ่องศรีวรนุชที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 84 ปี วัดไร่ขิง พระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมหลังเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดในวัย 85 ปี เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา วันนี้ทางสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งประเทศไทยร่วมเป็นเจ้าภาพ แม่เม้าสุดาชื่นบาน ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้อง ประจำปีพ.ศ. 2563 ที่เดินทางมาร่วมงานในฐานะกรรมการบริหารสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เผยว่าตนคุ้นเคยกับพี่ผ่องศรีเพราะเป็นรุ่นน้องสมาชิกวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญ เคยขึ้นเวทีด้วยกันบ่อย และพี่ผ่องถือเป็นรุ่นพี่ที่น่ารักอัธยาศัยดี อีกทั้งยังเป็นต้นแบบที่ดีในหลาย ๆ ด้านอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามาในนามสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยเพราะว่าพี่ผ่องเป็นสมาชิกหมายเลข 692 ดิฉันหมายเลข 629จำได้ค่ะอ๋อสมัยเด็กค่ะพี่เขาก็เป็นคนดังแล้วกับวงนพลสุรพลดิฉันเป็นเด็กวงสุรพลสมบัติเจริญพี่เขาเป็น
โอ้ โอ้ยังจำหมายเลขได้อยู่เลย
ดารารุ่นดิฉันก็มีไพวันลูกเพชร มีพี่ก้านมีวิภารัตน์เปลืองสุวรรณที่เราร้องวงนี้ด้วยกัน
อืม อืม
ถ้าคุณเจอตอนพี่ผ่องเขายังไม่เสียเขาก็จะเจอนะเอาเองเป็นยังไงเขาจะเองฆ่าตลอดเวลา
เออ
ยังเหมือนเดิม
แม่ผ่องเนี่ยเป็นต้นแบบยังไงบ้างคะแม่เม้ากับวงการนักร้องศิลปินลูกทุ่งอะไรเงี้ย
ถ้าพูดถึงเรื่องวงการนั่นคือลูกทุ่งแท้จริง
อืม
มันไม่ใช่ลูกทุ่งแบบปัจจุบัน
อืม
พี่เขาจะร้องถูกต้อง ทั้งภาษาทั้งทำนองทั้งเนื้อร้องลักษณะการแต่งตัวเขาคือลูกทุ่ง
อืม
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีบินบรรลือฤทธิ์ค่ะที่เดินทางมาร่วมงานด้วย ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็เคยสัญญานะคะว่าจะไปเยี่ยมแม่ผ่องค่ะ แต่ด้วยภารกิจแล้วก็สุขภาพของแม่ก็เลยทำให้ไม่ทันได้ไปกราบลาค่ะตนในฐานะที่ดูแลกันมาก็รู้สึกเสียดาย เพราะแม่ผ่องเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เอ็นดูทุกคนเหมือนลูกเหมือนหลานนั่นเองค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะที่ทราบการจากไปของแม่ผ่องนะคะ ก็ได้เปิดใจถึงความผูกพันในฐานะที่เคยทำงานร่วมกันอาชาย เมืองสิงห์ค่ะ
ลูกทุ่งชั้นครูชาย เมืองสิงห์สุดเศร้า หลังทราบข่าวการจากไปของราชินีลูกทุ่งคนแรกของไทยผ่องศรีวรนุชยอมรับว่าใจหายมาก เพราะที่ผ่านมามีโอกาสได้ร่วมงานกันในอดีตหลายครั้ง ได้มอบหมายให้ลูกชายคนโตตีนฤพลเดินทางไปร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมเผยเหตุผลที่ไม่สามารถเดินทางไปร่วมงานได้ด้วยตัวเองค่ะ
ผ่องศรีนะเขาก็มีความผูกพันกันเพราะว่า เขาอยู่ชัยนาท พ่ออยู่สิงห์บุรีแต่เขาเข้ามาวงดนตรีจุฬารัตน์ เขาไม่ได้มาเป็นนักร้องก่อนเป็นนักร้องสลับฉากละครเวทีก่อน แล้วเสร็จแล้วมาอยู่จุฬารัตน์ พอจุฬารัตน์ตั้งวงผ่องศรีก็อยู่ไม่เท่าไรเดี๋ยวก็เขาก็ย้ายไปวงสุรพลอะไรต่ออะไร แต่รักกันมาก นับถือกันไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทมันอยู่ส่วนมากกันนานๆเจอกันที แต่ว่าบ้านมันก็คนภาคเดียวกันนะ ไปแล้วให้ตีเข้าไปจัดการให้พ่อจะไปไหนมันก็ลำบากสองไปสองคน
คือคุณพ่อเนี่ยเวลาแกไปงานศพ แกไปแล้วแกกลับมาบ้านแกจะป่วย ซึ่งอันนี้เราไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่เป็นทุกครั้งเลยครับก็จึงบอกว่าถ้างั้นพ่อส่งแรงใจไปเดี๋ยวผมไปแทน
ส่วนเรื่องสุขภาพตอนนี้แฟนๆสบายใจได้ที่ก่อนหน้านี้เกิดเหตุการณ์ลื่นล้มที่บ้านจนทำเอาหลายคนเป็นห่วง confirm ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแต่อาจจะต้องระมัดระวังการเดินเป็นพิเศษเท่านั้นค่ะ
ขอให้อาชายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ส่วนความดีของแม่ผ่องก็จะอยู่ในใจของพวกเราเสมอเลยนะคะ พูดถึงความดีก็ต้องนึกถึงแม่บุ๋มปนัดดาค่ะ เพราะว่าทำความดีเสมอๆเลย ประธานมูลนิธิองค์กรทำดีค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ที่สตงนะ แล้วก็ทำความดีแบบนี้มาอย่างสม่ำเสมอ แต่ก็ไม่วาย เจอชาวเน็ตแซะว่าทำดีสร้างภาพ ไปดูกันว่าแม่บุ๋มจะตอบกลับยังไงค่ะ
ถ้าไม่อยากจะเชื่อว่าสร้างภาพจริงหรือเปล่ามาหน้าตึกสตงที่ซุ้มขององค์กรทำดีได้นะคะมายืนช่วยผัดกับข้าวมาทำความสะอาดมายืนให้กำลังใจแจกผ้าเย็นเรายินดีต้อนรับค่ะ
ถึงกับท้าให้มาลงพื้นที่ด้วยกันซะเลยค่ะสื่อเจ๊สั่งลุยดร.บุ๋มปนัดดาหลังนำทีมจากมูลนิธิองค์กรทำดีจัดตั้งโรงครัวและส่งทีมตัดเหล็กด้วยไฟแก๊สสนับสนุนทีมปฏิบัติหน้าที่กู้ร่างผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มแต่กลับโดนแซะแรงว่าสร้างภาพแค่ยืนชี้นิ้วงานนี้แม่บุ๋มไม่ปล่อยผ่านอยากเชิญเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายออกมาทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วยกันจะดีกว่าค่ะ
ติดตามภาพดีๆของดาราบ้างก็ได้นะ เพราะข่าวชู้สาวเอ่ยข่าวอะไรเอ่ยพี่ว่าก็เยอะแหละก็เยอะแต่คุณจะดูแต่ข่าวพวกนั้นอย่างเดียวไม่ได้ข่าวดีๆดาราดูบ้างก็ได้ไม่คันหรอกเชื่อพี่คือเป็นการชี้ว่าจุดที่เราต้องเอาเงินไปใช้เนี่ย คือจุดไหนเพราะว่าบุ๋มเป็นคนที่ต้องเห็นของจริงเห็นหน้างานจริงแล้วก็เห็นว่าการทำงานต้องทำยังไงเพราะเรารู้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เอาไปใช้เนี่ยมันต้องคุ้มมันต้องได้ใช้จริงแล้วก็ต้องเคลียร์กับเราไม่ใช่ว่านั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วเบิกเงินใครเบิกก็เบิกใหม่ใหม่บุ๋มจะไม่ทำอย่างนั้นไม่ท้อเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่า แต่เพียงแต่ว่าลองสังเกตดูหลังๆอ่ะใครมาแซะบุ๋มส่วนตัวเรื่องนู้นเรื่องนี้บุ๋มผ่านเลยนะแต่พอเป็นเรื่องของการทำงานบุ๋มจำเป็นต้องชี้แจงเพราะการรวมตัวขององค์กรทำดีมาจากคนทุกๆคนที่ไม่ได้เงิน แต่มาด้วยใจเราไม่คิดจะแขวนใครอยู่แล้วรุ่นนี้แล้วอะเนาะแล้วก็ไม่จำเป็นเพียงแต่ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะอธิบายมีสิทธิ์ที่จะตอบและมีสิทธิ์ที่จะปกป้องทีม
นอกจากช่วยเหลือคนแล้วนะคะ แม่บุ๋มยังทำหน้าที่ประสานงาน เพื่อช่วยเหลือสุนัขจรจัด น้องโย่งน้องหม่อมและน้องแสบที่วนเวียนอยู่ในพื้นที่สตงโดยไร้ที่พักพิง จนตอนนี้อยู่ในการดูแลของคุณหมอแล้ว หากผู้ใจดีต้องการรับเลี้ยงน้องโย่งและน้องหม่อม สามารถติดต่อมูลนิธิเดอะวอยซ์เสียงจากเราได้เลยค่ะ
จะว่าไปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่งานแรกที่แม่บุ๋มลงพื้นที่ช่วยเหลือนะคะก่อนหน้านี้เกิดภัยพิบัติขึ้นมาที่ไหนก็ตามแม่บุ๋มก็จะส่งทีมไปช่วยเหลือเสมอๆและตัวเองเนี่ยก็ลงพื้นที่ด้วยนะคะอ่ะมาถึงเรื่องนี้ค่ะบอกเลยว่าช่วงบ่ายวันนี้นะคะอสมทของเราคึกคักสุดๆเพราะการมาของพี่แจ็คสัน หวังนั่นเองค่ะเขามาโปรโมทอัลบั้มใหม่ที่คลื่นเมท107นะคะบอกเลยค่ะเขาก็ไม่พลาดที่จะมาทักทายแฟนๆในเทรนแบบ Exclusive ด้วยล่ะ
สวัสดีครับ NineEntertain This is Jackson Wang. This is P Jack.
Comeback มาหาอากาเซ่ชาวไทยให้หายคิดถึงกันแล้วล่ะค่ะ ไอดอลสุดฮอตแจ็คสัน หวัง ที่ตั้งใจมาโปรโมทอัลบั้มชุดใหม่ Magic Man 2 ซึ่งถ่ายทอดตัวตนของพี่แจ็คในมุมร้ายๆ แล้วก็ลึกลับ ให้แฟนเพลงได้รู้จักความเป็นเขามากยิ่งขึ้นค่ะ งานนี้พี่แจ็คยังแอบตัดพ้อว่าถึงจะส่งอัลบั้ม Magic Man มาแล้วถึง 2 ซีรีส์แต่ก็ยังมีหลายคนไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อ ซึ่งพี่แจ็คบอกว่าข้องใจตรงไหนให้ถามมาเจ้าตัวพร้อมตอบอยู่แล้ว ที่สำคัญพี่แจ็คยังไม่ให้เสียชื่อเขยไทย ส่งความคิดถึงเหล่าอากาเซ่เป็นภาษาไทยผ่าน X เล่นเอาสาวไทยใจละลายเป็นแถวค่ะ ส่วนเรื่องที่หลายคนชื่นชมแจ็คสัน หวัง ที่ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในประเทศไทย เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เจ้าตัวบอกว่ามันเป็นเรื่องที่สมควรทำอยู่แล้วค่ะ
What we can do, I mean, as me, as an entertainer and as an artist, I hope I can do the best I can, and also at the same time, also, entertain everyone as much as I can, through hard days. And I think that's a responsibility of anyone in the entertainment industry.
ก็เพราะแสนดีแบบนี้ไม่แปลกใจที่อากาเซ่ชาวไทยจะทั้งรักทั้งหลงค่ะ
ก็น่ารักแบบนี้นี่ไงบอกแล้วอากาเซ่ชาวไทยก็ส่งใจให้พี่แจ็ครัวๆนะคะคราวนี้มาต่อที่เรื่องราวฟินๆค่ะซีรีส์นะเป็นซีรีส์วายเรื่องใหม่ค่ะที่ on air ทางช่อง 9 กด 30 นะคะกับเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนี่แค่ชื่อเรื่องก็ฟินแล้วนะเมื่อวานนี้ค่ะก็มีการจัดงานสุด Exclusive นะดู EP แรกก่อนใครบอกเลยค่ะว่าฟินสุดๆจ้า
สาววายฟินสนั่นฮอไปเลยสิจ้ากับกิจกรรมพิเศษ ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก premiere episode 1ชวนแฟนๆมารับชมตอนที่ 1 ก่อนใครกับซีรีส์ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก My Stubborn จาก M-Flow Entertainment ที่ออกอากาศทางช่อง 9 กด 30 ทุกวันอาทิตย์เวลา 5 ทุ่มค่ะ พร้อมกับเหล่าทีมนักแสดงนำโบ๊ทยงยุทธโอ๊ตภาสกร ยุ่นภูสนุ ปันปันปัน ปอยเชอรีนและมิเชลเบอร์แมน ผู้จัดซีรีส์เหล่า partner ทั้งจากบริษัทอสมทจำกัดมหาชนและอีกมากมาย ณ Phoenix Auditorium Hall ชั้น G ศูนย์การค้าฟีนิกซ์ประตูน้ำ งานนี้แฟนคลับก็จัดหนักหอบของขวัญสุดหรูเกือบล้าน มามอบให้กับเหล่านักแสดง เรียกว่าเซอร์ไพรส์ขั้นสุดเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้มันผมฝันอยู่เลย เราไม่คิดว่าเราวันหนึ่งเราจะได้เป็นตัวหลักแล้วก็แบบมีผลงานที่ on air ที่ช่อง 9 ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ตัวหลักเรื่องแรกเหมือนกัน แล้วยิ่งเป็นซีรีส์วายมันยิ่งเป็นการบ้านที่รู้สึกยากพอสมควรไปอีกขั้นหนึ่งที่จะทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเล่นแล้วเราสามารถเล่นกับเขาได้ดี แล้วสื่อถึงคนดูแล้วคนดูรู้สึกจริงๆเงี้ยครับสักวันหนึ่งก็อยากจะเป็นนักแสดงที่เป็นตัวหลัก แล้วก็วันนี้ก็ ทำได้แล้ว แล้วก็อยากให้ฝากให้ทุกคน support พวกเราก็ด้วย
ดีใจมากๆดีใจมากๆจริงๆที่แบบว่า
ดีใจ อืม
ดีใจดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบ มันก็เป็นสิ่งของนอกกายเนาะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบแสดงกันเป็นการแสดงออกถึงแบบว่าความชอบในตัวเราแล้วก็ตัวซีรีส์ด้วยครับ
อา กลัวมากเลยว่า มันจะใช่เปล่าดีใจจนเราร้องไห้ออกมา เนี่ยผมกลัวว่าจะแสดงความร้องไห้มาแล้วทำอะไรไม่ถูก
ติดตามเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของเฮียสอนและน้องจินในซีรีส์ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก
สองคนเนี่ย ตัวกันตลอดเลย ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยว
My Stubborn EP หน้า ดูสดพร้อมกันทางช่อง 9 กด 30 ทุกวันอาทิตย์เวลา 5 ทุ่มตรงนะจ๊ะ
ใครจะคว้ารางวัลขวัญใจมหาชน Nine Entertain Award 2025 M1 ไรอันกาดบัณฑิต M2 นุนิวชวริน M3 โตโต้ธนเดช M4 ไมกี้ปณิธาน M5 ซีพฤกษ์ M6 แจมรัชตะ M7 หลิงหลิงสิริลักษณ์ M8 ฟรีนสโรชา M9 อิงฟ้า ร่วมโหวตรางวัลคู่จิ้นแห่งปี Nine Entertain Award 2025 Y1 9 PP Y2 Gemini Fourth Y3 4 นุนิว Y4 โทมัสก้อง Y5 น้ำตาลฟิล์ม Y6 ฟรีนเบกกี้ Y7 แม็กกี้บาส Y8 หลิงออม Y9 อันดาลูกแก้ว ร่วมโหวตรางวัลคู่จิ้น Rising Star Nine Entertain Award 2025 R1 เก่งน้ำปิง R2 เกรซโอเอ R3 ปอเช่มาเบล R4 ป๋อตีตี R5 พีค มิน R6 หลิง ออม R7 วิลเลียม เอส R8 อูอู เซฟ R9 แอลมอน โปรเกส ส่ง SMS มาที่หมายเลข 4689191 หรือโหวตผ่านเว็บไซต์ nineentertainaward.mcot.net ตั้งแต่วันนี้ถึง 21 พฤษภาคม เวลา 5 ทุ่ม 59 นาที ประกาศผลอย่างยิ่งใหญ่ในงาน Nine Entertain Award 2025 ช่อง 9 กด 30 ถ่ายทอดจากศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย 22 พฤษภาคมนี้
อย่าชะล่าใจนะคะ เห็นว่าเวลายังเหลือเยอะอยู่ยังไม่โหวตตอนนี้ต้องรีบโหวตตอนนี้เลยนะคะ กับ 3 รางวัลที่คุณผู้ชมมีส่วนร่วมในการตัดสินของเราค่ะ 2 ช่องทางในการโหวตโหวตผ่านทาง SMS 4689191 แล้วก็อีก 1 ช่องทาง 910awards.mcot.net นะคะ เข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ของ NineEntertain นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่กับ NineEntertain ค่ะ 11 โมงครึ่งช่อง 9 กว่า 30 มาเจอกันที่ NineEntertain นะคะ คืนนี้ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ